นี่ของหลังวัวด้เต็มหมดเลย เราทำอะไรกันเชิญนั่งก่อนทำไมไม่เข้าเรียนโอ้ถ้าเข้าแล้วฉลาดผมก็เข้าไปแล้วแหละเอาละเกี่ยวนี้ครับไอศกรวมนี้อะไรเ,เดินกินเดินลมนี่ใครคนนึงเดินถึงหมูย่างมาเนี่ยมหมูยา่างเรียงกันกี่โมงละเขาเรียงกันแล้วเนีย่ยแล้ว <laughs> เรียกกันแล้วครับเพิ่งจะมาหรอครับเนี่ยอ๋อดีอ่านหนังสือครับใครยังไม่ได้พิเศษอาจารย์บอกเรียกขึ้นไปพิเศษเลยพิเศษเลยนะวันนี้ครับเฮ้พี่อาจารย์ยังไม่ดูพึ่งหาเรื่องเมื่อเช้ามึงจะไปดูเลยผมขายเรื่องแล้วของผมนี่ของอาจารย์หลังจากเรียนจบไม่เหลืออะไรเลยครับ อ๋อนาน่ไอ้ไ yeah. อ้ขอยาไปตำุ่นไม่มีแรงมาอีกแล้วนะตั้ตั้มหน่อย้มตั้มหน่เซ็บเซ็บ น่ากินมากเลยมันก็น่าจะอร่อยหรอกก้กาใส่ชู้วโอ้ยโอ้ยแซ่บยังไงบ้างต้นลอยไหมสอ้อโอ้ดแซ่บเขาช้อนไหนดีช้อนอยู่ไหนวะมันไม่มีน้ำการ เก็มเค็มๆเ็มๆเแเ็บเลยนี่ได้ไหมนี่มันเค็มว่ะมันไม่มีน้ำตาลอลดิ